ยังคงอยู่กันในเรื่องของยาเสพติดนะครับลงไปดูกันบ้างครับทางด้านของในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับยืนยันว่าพื้นที่ชายแดนใต้นะครับไม่จำเป็นจะต้องประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมคุมเข้มพิเศษปราบยาเสพติดนะครับหากว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องยาเสพติดก็ย่อมที่จะไปไม่ถึงมั่นใจว่ากลไกที่มีอยู่สามารถเอาอยู่ครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับได้กล่าวถึงการใช้มาตรการพิเศษในการสกัดกั้นยาเสพติดลำเลียงเข้าพื้นที่ชายแดนภาคเหนือจะมีการนำมาใช้กับชายแดนภาคใต้ด้วยหรือไม่นะครับสำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะครับยังไม่มีการเขาเรียกว่าต้องใช้มาตรการดังกล่าวนะครับในการที่จะประกาศมาตรการพิเศษตามมาตรา ห้า ของประมวลกฎหมายยาเสพติดเพราะว่ามีกฎหมายนะครับของสอบต.หรือว่าพระราชบัญญัติการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็กฎหมายพิเศษฉบับอื่นๆที่มีประกาศอยู่แล้วนะครับโดยเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็ได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงรายและก็ได้มีการประชุมร่วมกับแม่ทัพน้อยที่สามรวมถึงสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าและก็มีการประกาศนะครับว่ารัฐบาลได้มีการใช้นโยบายสำคัญก็คือประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา ห้า วรรค สิบ นะครับในการที่จะกำหนดพื้นที่พิเศษและก็โครงการเฉพาะเพื่อที่จะดำเนินการในพื้นที่ที่มีปัญหาการนำเข้ายาเสพติดรุนแรงก็คือพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงรายใน สิบเอ็ด อำเภอโดยมีการจัดตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่มีเอกภาพในการบริหารจัดการอย่างเบ็ดเสร็จเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดนะครับเข้าสู่เขตภาคเหนือในระยะเวลาหนึ่งปีโดยจะเริ่มต้นนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะให้ทางกองทัพที่ภาคที่สามนะครับรวมไปถึงปปส.เป็นแกนนำหลักนะครับในการขับเคลื่อนภารกิจควบคู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามแนวชายแดนอีกด้วยครับ
สำหรับการแก้ปัญหายาเสพติดค่ะเป็นนโยบายของรัฐบาลที่เป็นปัญหาเร่งด่วนเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องการแก้ไขให้เห็นผลภายในหนึ่งปีทว่าแต่ละพื้นที่นะคะมีลักษณะแตกต่างกันคือยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าจากการตรวจพิสูจน์ไม่มีโรงงานผลิตในประเทศไทยทั้งหมดเป็นยาเสพติดที่ถูกลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านการประกาศนโยบายแต่ละพื้นที่จึงมีลักษณะที่แตกต่างกันโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดคือภาคเหนือกับภาคอีสานของประเทศไทยโดยเฉลี่ยภาคเหนือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงต้องใช้มาตรการพิเศษในการสกัดกั้นแต่พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดพื้นที่ที่เป็นทางผ่านคือพื้นที่ทางภาคกลางและภาคใต้การแก้ปัญหาเรื่องผู้ยาเสพติดนะคะผู้ค้ารายย่อยหรือว่าผู้ค้ายาเสพติดก็ผู้มาเกี่ยวข้องในพื้นที่ภาคใต้อาจจะไม่ถึงขนาดต้องประกาศตามมาตราห้าซึ่งก็มีกฎหมายสอบต.และกฎหมายที่เกี่ยวข้องใช้ในพื้นที่อยู่แล้วค่ะสำหรับมาตรการสำคัญที่ต้องดำเนินการทั่วประเทศคือต้องทำให้ประชาชนที่ติดยาเสพติดได้รับการแก้ไข สิ่งหนึ่งคือต้องบำบัดฟื้นฟู ไม่ว่าเม็ดเดียวหรือว่าหลายเม็ด ถือว่าเป็นรายย่อยเรื่องยาเสพติดนะคะทำถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้มีอิทธิพลเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปอยู่เบื้องหลังแล้ว ยาเสพติดจะไม่ไปถึงภาคใต้ และเราก็ควรจับมือกับมาเลเซียเพื่อร่วมกันทำงาน ต่อไปนี้นะคะก็อยากเห็นชุมชน สถาบันการศึกษาร่วมกันบำบัดฟื้นฟู เอาเยาวชนที่มีคุณภาพกลับคืนสู่ครอบครัว กลับคืนสู่โรงเรียนและสังคมให้ได้ นี่ก็เป็นวาระที่จะทำภายในหนึ่งปีค่ะ
โดยต้องบอกนะครับว่ายาบ้าเกิน ห้า เม็ดก็ถือว่าเป็นผู้ค้านะครับในทางที่จะส่อทำนักโทษพุ่ง หนึ่งหมื่น คนนะครับจะ ห้า เม็ดหรือ สิบ เม็ดนะครับก็อยู่ที่เป้าหมายถ้าเป็นผู้เสพก็ต้องดูข้อมูลความรุนแรงทางการแพทย์เทียบกับปริมาณการใช้แต่ถ้าเป็นผู้ค้านะครับถ้ามีการกำหนดเอาไว้ว่า สิบ เม็ดเขาก็พกนะครับเพียง ห้า เม็ดเออขอไปครับเพียง เก้า เม็ดก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าถ้าเกินกฎหมายกำหนด ห้า เม็ดเนี่ยก็จะพกพาได้เพียง สี่ เม็ดก็ถือว่าการคาดการณ์หลักเกณฑ์ใหม่นี้นะครับจะทำให้มีนักโทษเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น คนครับ